สวัสดีครับ วิธีการ Machine ตัวชิ้นงานที่เป็นลักษณะงาน Assembly นะครับ โดยที่เราจะทำการกำหนด ศูนย์ในการ Machine จาก Datum เดิมที่ที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างงานลักษณะ แบบนี้นะครับคือจะเห็นว่า เป็นการ Import เข้ามาในรูปแบบของตัว Assembly นะครับ พร้อมกับมีการแตกไฟล์ Part ออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่ง โดย ลักษณะการเขียนโครงสร้าง die ตัวนี้เขาจะมี Datum นะครับ หรือว่าศูนย์ศูนย์ของแม่พิมพ์เนี่ยถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ทำการออกแบบมานะครับ เมื่อรับ part ตัวนี้เข้ามาหากเราต้องการที่จะ machine แล้วอ้างอิง work coordinate นะครับ ให้อยู่ที่ ศูนย์งานเดียวกับเฟรมที่ได้กำหนดไว้นะครับมีวิธีการง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เราเข้ามาที่ไฟล์ assembly เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้คลิกขวาไปที่ ตัวชิ้นงานที่เราจะ machine นะครับ นั่นคือชิ้นงานตัวนี้ก็คือเป็นตัว upper นะครับ จากนั้นให้เลือก open document นะครับ เพื่อที่จะทำการเปิดตัวไฟล์ part ของตัวนี้ขึ้นมานะครับ เลือก open document เราก็จะ ตัวโปรแกรมก็จะไปเปิดตัว upper ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดตัว upper ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ไปเปิดที่ ตัว frame นะครับเราไปเปิดที่ absolute frame มันก็จะเป็น ตัว ศูนย์งานนะครับที่เป็น จุดเดียวกันกับ assembly นะครับ ก็คือเป็นศูนย์เดียวกันนะครับ แต่หากเราต้องการที่จะ นำศูนย์งานตัวนี้ไปใช้ร่วมกับการ machine ด้วยนะครับ ต้อง อมีการกำหนด ขั้นตอนเพิ่มไปอีก สอง ขั้นตอนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ใช้วิธีการคลิกขวาที่ ตัวเฟรมนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือเราจะกำหนด public frame นะครับ ก็คือทำเฟรมตัวนี้ให้เป็นเฟรมแบบสาธารณะนะครับ ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับในไฟล์อื่นๆนะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คลิกขวาที่ ตัวเฟรม ตัวเฟรมตัวเดิมนะครับ จากนั้นให้เลือก Other นะครับ แล้วก็เลือก Add to Representation ตัวนี้ก็ทำเพื่อ กำหนดนะครับในส่วนของการมองเห็นนะครับ เวลาเราข้ามไฟล์ไป ไปออก drafting ไปทำ CAM อะไรต่างๆ พวกนี้ให้ สามารถที่จะเห็น work coordinate ตัวนี้ร่วมกันนะครับโอเค เมื่อเราทำสองขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมเพื่อที่จะไป machine แล้วนะครับ ต่อมาเราก็คลิกขวาที่ machining เลยนะครับอันนี้ผมจะดึงไป machine เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็ติ๊กถูกนะครับเมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อย เราจะเห็นว่ามี work coordinate ติดมาด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับวิธีการวางนะครับเป็นแบบ frame on frame นะครับ source frame ก็คือ ตัว absolute frame ที่เราได้ทำการ สร้างนะครับ public frame ไว้นะครับ แล้วก็ destination นะครับว่าเราจะไปวางไว้ที่ไหนก็คือวางไว้ที่ assembly absolute นะครับ ก็เป็นลักษณะการ กำหนดวิธีการวางนะครับ เมื่อเรา วางเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราอาจจะมีการย้าย ศูนย์งานนะครับ เราก็เลือก edit นะครับที่ตัว ศูนย์ machine นะครับ จากนั้นผมก็กำหนดเพิ่มอาจจะบอกว่าเป็น absolute frame ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะนั้น x ศูนย์ y ศูนย์ก็จะถูกย้ายมาอยู่ที่ บริเวณจุดนี้นะครับ อีก กรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่สมมุติงานเราจะ machine ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราจะ machine อีกอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราต้องทำ ตัว coordinate เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น เราไม่ต้องหมุนงานนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสร้างตัว ตัว frame ขึ้นมานะครับใน ทิศทางที่เราต้องการ machine ยกตัวอย่างเช่น บริเวณจุดนี้นะครับ ผมต้องการด้านนี้เป็น x นะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็น y นะครับ z ก็คือ ขึ้นมาด้านบนนะครับ วิธีการเราก็จะทำการสร้างนะครับตัว frame โดยเข้าไปที่ construction นะครับ จากนั้นเลือกที่ frame นะครับ แล้วเลือกเป็น frame by point and two direction นะครับ โดย origin นะครับ origin ผมก็เลือกไปที่ absolute frame นะครับ จากนั้น กำหนดทิศทางนะครับ ทิศทางก็คือแกน x ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนแกน y นะครับ ผมจะกลับ ทิศทางนะครับเราก็จะเห็นว่า x และ y และ z นะครับ ก็คืออยู่ในในตำแหน่งที่ ในตำแหน่งที่เราจะไปวางบน Table นะครับ โอเค เมื่อได้ ตัวศูนย์งานตัวนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออขั้นตอนที่ หนึ่ง เราระบุชิ้นงานตัวนี้นะครับเป็น public frame นะครับ public frame อันนี้ผมบอกเป็น upper นะครับ top เพื่อเวลาเราออกไปไปอีกไฟล์หนึ่งเราจะได้รู้ว่าเฟรมตัวนี้เป็นในส่วนของการ machine ด้านบนนะครับโอเคนะครับ จากนั้นทำอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับก็คือการระบุในส่วนของ add to representation นะครับ คลิกขวาที่เฟรมที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเลือก other เลือก add to representation แล้วก็ติ๊กถูกเพื่อยืนยันนะครับ เมื่อเราทำสองขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อย หากเราต้องการที่จะ machine ต่อก็ใช้วิธีการคลิกขวาที่ตัวไฟล์ part นะครับ จากนั้นเลือก Machine นะครับ เลือก Machine โอเคอ่าผมติ๊กถูกเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะเห็นเฟรมอยู่ สอง ตัวนะครับ เนื่องจากว่าเราเรามีทั้งในส่วนของกัดอ่า bottom แล้วก็กัด top นะครับอ่าเราก็เลือกใช้เป็นอ่า frame on frame นะครับ source destination นะครับอ่า source destination อ่ะผมเลือกใช้เป็นตัวตัวนี้นะครับอ่าทิศทางด้านนี้แปะกับ absolute frame นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวชิ้นงานเองเนี่ยก็จะถูกหงายกลับขึ้นมาให้เองนะครับ เวลาเราต้องการกำหนดศูนย์งานใหม่ปลดออกนะครับ ผมกำหนดไปที่ absolute frame โอเคนะครับ ถ้าปรับ top view ก็จะเห็นว่าก็จะอยู่ในทิศทางที่พร้อม machine นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ